โอเคก็สวัสดีแฟนๆชาวฟรีฟายกันทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มากับลูก้าเหมือนเดิมแต่ว่าทำไมลูก้าชอบแต่งตัวหญิงวะเฮ้ยถามจากใจดิเป็นอะไรใจเกเรหรือเปล่า
ก็คนมันแบบมันชอบผู้หญิงอะครับผู้หญิงแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ขยี้ใจอะไรเงี้ย อยากขยี้หัวนมพี่โจ้มากเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมาลูก้าวันนี้พี่ว่าจะพาไปเอ่อยิงซอมบี้ไปเปล่า
ไปกับพี่โจ้แล้วสบายเดี๋ยวพี่โจ้พาไปกินตับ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 
ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยเล่นมุกเก่งซะด้วย
แฮ่
อ่ะเอาสาระเลยคือตอนนี้เราจะไปกอบกู้โลกเพราะว่าในเกม Free Fire นี่ซอมบี้ค่อนข้างจะเยอะเอายังไงลูก้า
พี่โจ้เดี๋ยวโจ้ฟังผมก่อนสภาพจะไปกอบกู้โลกกอบกู้ที่นอนตัวเองก่อนเด็กครับนอนแล้วเจ็บไหมนั่นน่ะ สภาพ
อันนี้ผมเถียงไม่ออกเลยครับคุณดู
ด่าไม่เก็บแล้วนะด่าดูทรง
โอเคก่อนอื่นเราไปแต่งตัวกันก่อนนะครับโอเคพี่จะแต่งตัวสไตล์นี้นะครับทุกคนนี่มีระเบิดด้วยไหนลูก้าแต่งตัวยังไงฮะ เดี๋ยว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 อันนี้นี่จะไปกอบกู้หรือจะไปดำนาครับถามหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนจะว่าคนอื่นดูสภาพตัวเองก่อนครับจะไปต่อยมวยหรือเปล่านั่นน่ะมีทั้งนวมอะไรใส่ถุงเท้าลายอะไรน่ะโอ้ลายโตโต้บ้านนั่นน่ะสภาพคนอื่นไม่ดูตัวเอง
อันนี้คือ ไม่อันนี้คือซอมบี้เข้ามาใกล้ๆเราก็เอานวมจากตรงกางเกงใส่เลย โอ้โหความคิดมันเจิดเออ
โอ้สภาพ
<laughs> โอเคไปเข้าไปสู่ในเกมเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ อ่ากำแพงครับ
กำแพงไททัน
<laughs> เออเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวางเข้ามาเฉยโอ้โหเอารอดรอดเฮ้ย
ด่านอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต้องยังไงคือตรงนี้มันเป็นเอ่อที่ไทยโอ้ย
อุ้ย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 โว้
เดี๋ยวเดี๋ยวว้าวเฮ้ยกูยังไม่พร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โว้ โว้ขอปืนก่อนละกันจ้าโว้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 พี่โจพี่โจพี่โจ
มึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนเฮ้ยมึงต่อยกับกูเปล่ามึงต่อยเออเออเออ
มึงมาดิมึงมาทำแม่
มึงต่อยกับกูเปล่าเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมันเนี่ยแค่ไอ้พวกซอมบี้ดูเราก็กินขาดแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยออกไปโอ้เฮ้ยอันนี้อันนี้ใกล้ใกล้มันจะติดเชื้อป่าวะเนี่ย
อ่าเอออุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้พี่โจ ผม ผมว่าจับ จับปืนก่อนดีกว่านะผมว่า
หวัดดีเพื่อนหวัดดีไอ้เพื่อนรัก โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บหวัดดีเพื่อนรักว่าไงเพื่อน
โว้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 
ดูพี่ดูพี่ดูพี่ดินี่นี่ว่าไงไอ้เพื่อนรัก
โว้ ไหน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  สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนอุ้ยอุ้ย
หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีมึงทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยมันโอ้โหเพื่อนไม่น่ารักเลยอ่ะเพื่อน อะไรอ่ะ
พี่โจพี่โจ
ยิง ปังวันช็อตแปนแตกไปเป็นไง
เอาป้องเอาเอาทำไมล็อกหัวแล้วมันไม่ขึ้นหัว
อ้าวเป็นไง เป็นไงไม่ไม่อันนี้คือมันไม่ล็อกหัวนะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนรักอุ้ยแม่งเพื่อนนี่ไม่
มาดิเพื่อนเพื่อนแม่งทำร้ายกันอ่ะโอ้เกิน
แบบแบบเออไม่ได้ว่ะเพื่อนแบบ
ไม่ได้นะเพื่อน
เฮ้ยไม่มีเลือดด้วยนะประเด็นน่ะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
เฮ้ยเราจัดการพวกนี้ก่อนนี่ไปเฮ้ย one shot one shot เฮ้ยอย่าเพิ่งฟันดิอย่าเพิ่งฟันหมดไม่พี่ขอตัวนี้ดูดีๆ
เออ เอาดิ
one shot นะ
โว
ปังโอ้โหเฮ้ยเพื่อนไม่น่ารักเลยอ่ะเจ็บว่ะ
โอ้อุ้ย เกือบตายผมเกือบตายผมเกือบตาย
เอออืมอืมอืม
เอาอะไรอ่ะมัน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 เติมเลือดไม่ได้เหรอวะอุ้ยนี่ไงเม็ดเดียวเลย
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะนี่ครับโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอย่าเพิ่งยิงนะ
เอา
นี่แน่
นี่ไง
เป็นไง
เราเล่นกับมันก่อนดีกว่า
เนี่ยตัวตัวตัวนี้จะเพิ่งยิงตัวนี้จะเพิ่งยิงเฮ้ยมันมีไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มึงเพื่อนไม่รักหรอไอ้น้องอุ้ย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 เฮ้ยโอ้
สวัสดีครับ อุ้ย พี่พี่โจพี่โจซอมซอมบี้ซอมบี้มีลูกพี่โจ
เฮ้ยมาดิมาดิเออเออมามึงมา
พี่โจซอมบี้มีลูก พี่โจซอมบี้มีลูก
มึงมามึงมาเอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยตรงไหน
พี่โจตรงนี้ซอมซอมซอมบี้มีลูกซอมบี้มีลูกดูดิท้องมันโคตรอ้วนอ่ะดูดิ
<laughs> เฮ้ยว่าไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยคิดว่ามันมันกับพี่ใครหล่อกว่ากันเฮ้ยเอ้ยไม่น่ารักเลยนะเราอะ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ระวังระวัง เนี่ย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 มาดูหน้าดิพี่กับมันใครหล่อกว่าแค่นั้นแหละถามแค่นั้นแหละ
ผมเองผมหล่อสุด อ้าว
มันไม่ใกล้เลยมึงมาดิอะไรอ่ะเวลาจะหมดเฮ้ยเวลาจะหมดไม่นะ
ไหว เอายี่สิบแปดวิไปแล้วจ้ะอุ้ย
ไม่นะ ไม่นะไปก่อนเฮ้ยเอ้ย
โว้
เวลาจะหมด
วโว้
ไปก่อน
ว
อู้
พี่โจเอ้า
อู้ข้างหน้าเยอะเยอะจัด
เอา
เยอะจัดจัดเยอะจัดจัด
พี่โจ ผมเสียชีวิตพี่โจพี่โจพี่โจ
เอาเสียชีวิตเรียบร้อยไปไปไปโจไม่ไม่นะ
พี่โจผมเสียชีวิต ไม่นะ
ไม่ไม่นะ
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่
ไม่นะ
ไม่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 โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้เวลาก็จะหมดไม่ลืมดูเวลา
เออ เออ เอาทำไม ทำไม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 ผมกลับมาที่เดิม
ไม่ ไม่นะ
ทำไม ทำไมโอ้โห
โอ้
ย่อยยับ
ยับเยิน คือตอนนี้พวกเราหนีไม่พ้น แม่งติดตะเล่นน่ะติดเล่นเกินไปไม่เป็นไรเอาใหม่ละกันนะครับคนดู
เสียใจว่ะ เพราะไอ้ไอ้ซอมบี้มีลูกเมื่อกี้เนี่ยเลยพี่โจ้
เออ
ราคาแต่ไปแอคหลอกกับมันอ่ะ
แม่งลืมดูเวลาเลย โอเคนะครับตาที่สองเราจะมาร่วมมือช่วยกันยิงซอมบี้ให้หมดเลยนะครับเราจะไม่ติดเล่นเมื่อกี้ <laughs> ติดเล่นไปหน่อย
จริงเมื่อกี้ติดเล่นไปเกินไปมามา
เออมาตั้งใจนะ
เราต้องทำเวลา
มาแข่งกับเวลาลุยครับคนดูปืนเก็บ
ปืนปืน
เก็บมา ยิงแม่งเลย
ใส่เลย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 โอ้ยโคตรเยอะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรายิงกันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยยิงกันได้ได้นะเออระวังระวังโดนระวังโดนระวังโดนเฮ้ยโอ้โหเกือบหมด
ได้เหรอ อุ้ยอุ้ยขอโทษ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  โว้โว้โว้จะตายจะตาย
เกือบหมดหลอด นี่แน่นี่แน่เป็นไงเป็นไงโอ้โหเลือดเกือบหมดหลอด
อู้ ตายตายตาย
ดูดิเอาดิ
เอาพี่เจ้าผมโดนผมโดนอันนี้
เอ้ยเอ้ยชุบอ่าโอเคโอเคโอเคระวังยิงระวังโดนยิงกันนะเลือดเกือบหมดหลอดอ่ะคนดูคิดเอาลูก้าทำผมอ่ะเกิดปุยมุย
มา มาดี เอา
เอา
เอาพี่โจ้เป็นไร
เอา เฮ้ยได้เลือด
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับโทษที
โดนโดนอันนั้นน่ะได้เลือดนะ
โดนอะไร
โดนอะไรวะ
ไอ้สีม่วงๆใช่ไหม
อุ้ย เออ อุ้ย
อุ้ยเอ้า
แม่งอุ้ย
ทำไมผมเอากลับมาตรงนี้อ่ะพี่โจ
อุ้ยอ่ะเอาเอายังไงวะเนี่ย
เอามันเล่นยังไงเนี่ย
ไม่ไม่นะ ไม่นะเอ้ย
มาผมรอดเว้ยมาดิ
ได้เลยเว้ยได้เลยเว้ยโอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะโดนอะไรระเบิด มันมีระเบิดด้วยนะ
เออเอาเอา
เฮ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเอาโห แม่ง
มามาผมไปไกลละผมไปไกลละ
มาต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านจังหวะนี้ต้องผ่าน
เอาแล้วแล้วมันใคร
เอ้ยเอาชุบ เอา
อ๋อมันมันอุ้ยพี่โจมันมีคนโยน้ระเบิดมาใส่เราพี่โจมีคนมีคนโยนระเบิดมาใส่เราเออเออ
อู รอ ได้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  เฮ้ยระวังระวังระวังวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
อ๋อพี่โจไอ้แท่งอันนี้มันยิงระเบิดใส่เราพี่โจไอเนี้ยไอเนี้ยแท่ง
อุ้ย เอ้าไอ้แท่งอีหรอโอ้โหว่าแล้วทำไมกูตายได้ไง
เออเออ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วแล้วเราจะเอายังไงอ๋ออันอันนี้กำบังกำบัง
โอ้ ยิงมันยิงมัน
บังบังบัง
ยิงมัน
ยิงมันได้หรอ
แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว
โอ้ยยิง
ยิงมันยิงมันเร็วๆ
ยิงหรอได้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 เร็ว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 
เออยิงมัน ยิงด้วยกันยิงด้วยกัน
นี่แตกแล้ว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 หนึ่งแตกแล้วหนึ่งว่าแล้วกูตายได้ไงเนี่ยกูเพิ่งรู้สาเหตุ
เอ้ามันต้องยิงกันสีเหลืองๆใช่ไหมวะ
เฮ้ยไม่รู้ดิ
เออใช่ใช่อันสีเหลืองๆอันสีเขียวไม่ต้องยิงอันสีเขียวไม่ต้องยิง
แตกหนึ่ง อ๋อไอ้สีเขียวไม่ต้องยิง
โอเคโอเคโอเค
เอาอันนี้ก็
โว้โว้โว้โอ้โห
ไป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 
ผมตายอีกแล้วพี่โจ
วู้ฮู้
โว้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 
save ดูจุด save ตรงนี้ตรงโดดนะครับคนดู เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาพี่โจผมโดนอะไรยิงอ่ะพี่โจมายิงให้ผมมา
เออเออเอบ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  เอบเอบ
คุณดูพี่โจยิงสีเหลืองๆให้ผมหน่อยดี
พี่ยิงไม่ได้สีเหลืองอ่ะพี่ยิงแล้ว โอ้ยโอ้ไม่นะโอ้ my god โอ้ my god ไม่ไม่กูจะไม่ตายเฮ้ยเฮ้ย
มาผมยิงหมดละมาดิ มาละจ้า โว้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 
โอ้ยโอ้โหซอมบี้โอ้
โว้โอ้โคตรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยไม่
พี่โจพี่โจพี่โจช่วยผมหน่อยพี่โจผมตกอยู่ในดงซอมบี้พี่โจพี่โจ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่โอ้โอ้ ไม่ไม่ไม่นะมึงอย่าฆ่ากู
พี่โจ
ห้าวิ
อ๋อ
ไม่นะไม่
พี่โจช่วยผมหน่อยพี่โจช่วยหน่อย
ไม่ เฮ้ยหมดเวลา
โอ้โหไม่ทันอีกแล้วโอ้อะไรวะ
แม่งยากว่ะเฮ้ย
ยากจริงยากจริงแบบเนี้ยเออ
โอ้ โห
อะไรวะแต่สนุกนะแต่สนุก
สนุกมากครับคนดูแมปเนี้ยเราไม่ผ่านนะครับโอ้ถือว่าเรากอบกู้ไม่ได้สาวนากับนักมวยนะครับ
<laughs> สองผู้พิทักษ์แห่งวงการ
เออให้ตายเลยแม่งซอมบี้โคตรเยอะอ่ะคือเอาจริงๆตอนเสียเวลามากก็คือเราไม่รู้ว่าเราตายเพราะอะไรตรงกลางน่ะมันมีอันยิงเราอ่ะเออโคตรเสียเวลา
ใช่ใช่เลยเราเราต้องเราต้องมัวไปยิงมันอ่ะ
แล้วก็ตรงใบพัดด้วยโอ้โหพี่แบบมันลนไงคนดูมันลนนะแบบคนเรากับแข่งกับเวลาด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีซอมบี้ด้วยโอ้โหมันทำให้เราแบบว่าความคิดเราตอนนั้นคือไม่รู้ว่ากลัวซอมบี้หรือก็กลัวเวลาหมดนะครับมันสับสนตอนนั้นน่ะก็เลยคิดอะไรไม่ทันนะ เรากอบกู้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครั้งหน้ายังมีใหม่นะครับครั้งนี้ก็ขอบายไม่ไหวแฮะ
เออจริงๆขอบายเหมือนกัน
อืมโอเคนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับและกดติดตามให้ถึง ห้าแสน ซับด้วยนะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับวัยรุ่นฟรีไฟ
Why you always in a mood? Fucking around up your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the